Maybe you came from heaven. Maybe you sing me a second. I feel the love and I wonder how.
คุณน้องนั่งก็ได้นะ เราค่อยๆทำ เอาที่เอาที่สบายสบาย
You kiss me in the party. You make me feel like crazy.
โอเค
Oh baby, I'm not in a dream.
วันนี้ เรามาถึงเวลาหยอดยานิวคา สเซิลกับหลอดลมอักเสบ
I see the sunlight shining on your shoulder.
ให้กับลูกไก่ของเรานะคะ เนื่องจากเราเลี้ยงมาก
Now you tell me we should make it slower.
ขึ้น เยอะขึ้นแล้วเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ถึงจะเป็นระบบปิดของฟาร์มเราก็แล้วแต่ แต่มันมีพี่ๆตัวใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเล็กๆที่เราขายเราก็หยอดยาให้กับคุณลูกค้าที่จะมาซื้อลูกไก่จากบ้านเราด้วยนะคะ ก็ซื้อจากร้านขายยานะคะ ก็เป็นเป็นแบบเป็นเชื้อไวรัสเป็นผงๆ แล้วก็เป็นสารนำละลายค่ะ ก็ต้องเอาสองอันนี้มาผสมกันให้ได้ แล้วก็หยอดเข้าที่จมูกของลูกเจี๊ยบนะคะ เราจะหยอดข้างละหนึ่งหยดใช่ไหม คุณน้องหยดหนึ่งหยด
ครับ
ค่ะ ให้มันฟืดเข้าไป พอดีวันนี้เรานัดหมอได้นะคะ หมอเสน่ห์ค่ะ รับบริการหยอดลูกไก่ด้วย ชุดหนึ่งยาประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวยาเราเหลือเราจะหยอดตัวใหญ่ด้วยโอ้ยออกมาตัว พี่ๆมันตัวใหญ่ทั้งหลายเดี๋ยวก็เจอ พวกนี้ออฟตาล็อปนะคะ แต่ลูกเจี๊ยบของเราเป็นพวกซิลกี้ค่ะ ที่เราปันให้อยู่นะคะ ลูกเจี๊ยบๆตัวละสองร้อยค่ะ เดือนหนึ่งสองเดือนเราจะขายหกร้อยนะจ๊ะ ซื้อเข้าไปซื้อ มันไม่ซื้อ
สลบสลายใครย้อยเลยบางตัว
ใช่ใช่ พี่เต้ก็บอกว่าให้เสร็จเราก็หลับเลย
เรียกว่าเมายาสินะ
ต้องล็อกคอดีๆอะเนาะ เห็นอะไรนั่นไหม พ่อไก่ซาลามอง ตัวนิดนึงกล้าดี สู้กับแม่ไข่เขียวของเรา น้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อย นั่นนั่นนั่น พี่ซาลามอง นี่เป็นลูกไก่ซิลกี้ขน กลับนะคะ ดูไก่ตีกันนะ แต่มันไม่ได้ตีกันนะ เรามี ครอบอยู่ ดูขนกลับของเรา ดูเพลินๆค่ะกับการหยอดยาของลูกเจี๊ยบนะคะ อันนี้พันธุ์ซาลามองนะคะ ไก่เล็กที่สุดในโลกนะคะ เอ้ยล้มล้ม เฮ้ยล้มล้ม โอ้ยสวยงามซาลามองค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ชอบสนใจยังไงบอกนะ หกร้อยค่ะ อยู่ราชบุรีจ้า มาเลือกได้เลย ยังแยกเพศไม่ได้นะ ว่าอีกสักหน่อยคงสามารถแยกได้ นี่ประมาณเดือนกว่าๆและจะสองเดือนแล้วค่ะ ซาลามองกุ๊กกุ๊กซาลามองกุ๊กกุ๊กซาลามองกุ๊กกุ๊ก ไก่เราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากเปตอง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 ทางใต้อะค่ะเปตอง ครบสี่ตัวแล้วจะให้ดูอะไรนี่หลังหยอดยาเสร็จสลบสลายกันหมดเลย อากาศมันดีใช่ไหมฮะ อากาศมันดีใช่ไหมนอนดีกว่า อันนี้จะเป็นข้อของไก่ บาม่าไก่ชักเชคแล้วก็พวกคุณแม่ไข่เขียวนะคะเดี๋ยวแยกเพศกันอีกทีหนึ่ง ส่วนคอกนี้นะคะพี่เต้คอกนี้ต่อเลยเป็น โปแลนด์ค่ะสองเดือนตัวละหกร้อยค่ะชอบสนใจยังไงรีบติดต่อเลยนะ ยังแยกเพศไม่ออกนะคะมีสามตัวนะอันนี้ขนกลับ ซิลอันนี้โปแลนด์ขนกลับ นายกนายกน่ารักจริงๆ อันนี้โปแลนด์เด็กหัวโตค่ะ เด็กหัวโตสีขาวๆขนเรียบ น่ารักนะ หกร้อยจ้าชอบสนใจยังไงรีบติดต่อนะ หยอดยาค่ะเด็กๆหยอดยาหยอดยา หัวโตจริงๆ ปล่อยได้เลย หยอดทางจมูกนะคะเราให้ซูดเข้าไป ตรงนี้เราตัดปากหน่อยเนาะ แหลมฟิวเลย โอเค ไก่แจ้หางดำค่ะตัวเมีย อันนี้ยังไม่ออกไข่นะน่าจะประมาณสักสี่เดือนได้
Maybe you came from heaven. Maybe you see me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party. You make me feel like crazy.